ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะ คือ วันนี้จะมาแจก mod เบนแบบว่าเบนเทน V4 นะคะเราสามารถแปลงร่างเป็นเวบิ๊กได้โคตรเจ๋งอะ ผมกลับมาทำคลิปแล้วนะ ก็จะมาทำคลิปวันนี้เฉยๆนะก็เดี๋ยวจะพักต่อละใช่แล้วก็มาดูกันเลย ดูนะครับอันนี้ก็มีเยอะพอสมควรเลยนะ เนี่ย เยอะมา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ
ไก่ก็น่าจะพอน้ำแสงนะ
ให้ทุกคนเห็นวีบีป่ะ
มาทำการเตะ แต่ตอนนี้มันเริ่มแหลกกันฮะผมขอทำการฆ่าแล้วกัน
อันนี้น่าจะเป็นคำสั่งนะ
ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับ ไก่ต่างๆนะที่เขาเพิ่มมาในออน
ก็จะมีนาฬิกาเป็นทีทุกคนเห็นปะ
เดี๋ยวต่อไปเราไปดู
นั่นน่ะ
เอาไปที่กันบ้างดีกว่าครับ
เนี่ย มันเท่จังเลย
ว่าเขาอัปเดตไอเรื่องเข้ามาด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราลองใส่เลยก็มันจะสมจริงขึ้นนะสำหรับ
ดูดิ
มุมมองเนี่ยบุคคลที่หนึ่งนะ ประมาณนี้เลยฮะดูเหมือนเราแบบสวมใส่ออมนิจริงๆเลยนะฮะ ประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวผมจะ ยังไง จะแปลงร่างเป็น ตัวใหม่เท่านั้นนะฮะ ตัวที่เขาอัปเดตมานะ ก็ตัวเก่าผมจะไม่แปลงร่างนะฮะ
ดูนะคน มันเท่มากเอาแบบว่า
โอเคเดี๋ยวเราดูครับว่ามีตัวอะไรบ้าง มีแคนนบอลมีบาร์ ดิโต้แล้วก็ไอกายนะฮะ ไวไวเขาก็ทำการอัปเดตมานะ เดี๋ยวผมข้ามไปแล้วลืม เดี๋ยวนะเอาใหม่ฮะ แต่เมื่อกี้ผมลืมแปลงร่าง ไวไวเขา
ภาพก็จะไม่ค่อยชัดนะ
ทำการอัปเดตมานะ เนี่ย โอเคแปลงร่างปุ๊บนี่ฮะ การอัปเดตของเขาก็คือ
กดชิปแล้วก็กดหน้าจอค้างนะ
เป็นการแบบ ยืดแขนได้นะยืดแขนเนี่ยน่าจะเป็น skill นี้นะ เห็นไหมยืดแขนแล้วเราสามารถแบบเกาะแบบขึ้นไปได้นะฮะ เนี่ยประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะทำการปรับเป็นอีกมุมมองนึงนะ คือไอ้ตอนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะสมจริงที่สุดในมือถือนะ สำหรับ add-on Ben 10นะดูดิดูแอนิเมชันการขยับตัวดิคือแบบเหมือนมากเลยนะฮะ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็สามารถยืดแขนไปแบบแล้วก็สามารถเกาะได้ฮะแล้วก็ ไปตามที่เรา ยืดแขนได้เลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะเจ๋งนะฮะ
นี่นะ
ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ
ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งก์ไว้ให้นะทุกคน
สำหรับ ที่เขาอัปเดตมาสำหรับ
เจ๋งมาก
ไว้วายนะคือการยืดแขนนะ
ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ
ก็เดี๋ยวกลับเป็น ร่างปกติฮะแล้วเราก็ต้องรอ Omnitrix มัน reload นะฮะ
นี่รอดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ
โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่มัน reload เสร็จเลยนะครับ
นี่ครับ
โอเคตอนนี้ก็ Omnitrix ก็โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ เดี๋ยวเรามาแปลงร่างต่อนะฮะ ต่อไปนะผมก็จะมาดูที่ Upchuck นะ
นาฬิกา
Upchuck คือ
ต้องกดนะ
เราสามารถ เขาเรียกว่าไงกินบล็อกเหมือน
นี่
ในการ์ตูนได้เลยนะฮะคือค่อนข้างที่จะเจ๋งนะฮะ เดี๋ยวผมขอหาแป๊บนึงฮะ
เราจะเอาวันไหนนะ ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากได้แล้วคุณก็กดตรงนี้นะ
ก็
กดชิป
เป็นวิกเตอร์แล้วก็
กดหน้าจอค้าง
Upchuck นะฮะ ปึ๊บ นี่ประมาณนี้เลย Upchuck คือ Upchuck เราต้องมีบล็อกนะฮะ ให้เราถือบล็อกอะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็ กดที่บล็อกแล้วก็กดนั่งฮะปึ๊บมันก็จะทำการกินเข้าไปนะฮะตรงท้องก็จะมีไฟขึ้นมานะฮะ แล้วก็ นี่คือการปล่อยนะฮะกดลุกขึ้นมาก็ทำการปล่อยนะ
นี่โคตรเท่เลย
คือหรือว่าจะทำอีกแบบนึงฮะก็ได้ฮะเป็นแบบเอาชีวิตรอดนะฮะ เอาชีวิตรอดเนี่ยเรา
แต่ลิงก์เนี่ย จะอาจจะเหมือนกันนะ อันนี้คือผมเอาแบบไม่ต้องแต่งไฟล์ให้ทุกคนนะ เพราะว่าแต่งไฟล์นี่มันน่าเบื่อ แบบว่าโหลดปุ๊บเล่นได้ปั๊บเลยนะ งั้นเดี๋ยวไปดูวิธีการโหลดกันเลยครับผม มา พอทุกคนเนี่ยเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะ คนกดตรงนี้ครับ กดข้ามครับ รอมันแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน คนค่อนข้างที่จะช้าสักหน่อยนะ Wi-Fi มันไม่ค่อยถึงนะ ผมอยู่บ้านนะ ใช่แล้วนะ ไป มาแล้วครับ ก็อย่างที่บอก มันก็จะมีไอ้วืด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 ขึ้นมาข้างบนแถวเนี้ย นะ ไอ้พวกนี้ไม่ต้องสนใจมันนะ เดี๋ยว ผ่านไป รอมันแป๊บหนึ่งนะ กดอนุญาตครับทุกคน กดไปเลยนะ อ่ะกดเข้าไป ผมจะสอนแค่นี้เป็นครั้งสุดท้ายเลยนะ ถ้าทุกคนไม่เข้าใจเนี่ย ไปดูคลิปเก่าได้นะ นี่กดตรงนี้ นี่แค่นี้ก็จะโหลดได้แล้ว กดไปเลย กดปุ๊บเปิดเข้าเกมเลย แค่นี้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ บ๊ายบาย